โจทย์ข้อที่ 5 ยังคงให้ทำการเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนกันนะครับ เราดูวิธีการนะครับทำได้หลายอย่างใช่ไหม ส่วนมากการเปรียบเทียบเศษส่วนเราจะต้อง ดูส่วนข้างล่าง ถ้ามันเท่ากันปุ๊บ เราจะถึงจะสามารถที่จะเอาตัวข้างบนมาเปรียบเทียบกันได้ นะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันต้องแปลงให้มันเท่ากันซะก่อนด้วยการ หาอะไรมาคูณหรือหารก็ได้นะครับ แต่ถ้า คูณ อย่าลืมต้องทำทั้งข้างบนข้างล่าง หารก็เหมือนกัน นะครับ หารก็ทำทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ อย่างข้อ 5 ตรงนี้นะครับ เรายังเปรียบเทียบกันทันทีไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยกว่ากัน เราก็เลยจำเป็นจะต้องแปลงมันซะก่อนนะครับ จะใช้วิธีการ แปลงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราจะแปลงเป็นอะไรครับ 7โทษที8ครับ 8 ทำให้กลายเป็น 10เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เพราะ8คูณ2มันก็ได้ 16 แล้วมันเลย 10 ไปแล้วครับ ฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรก็ได้ที่เอาไปคูณแล้วมันได้ผลคูณตัวเดียวกันกับ 10 ถ้าเราท่องสูตรคูณแม่ 8 นะครับ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 มันจะมีตัวเลข 40 เนี่ยครับ 8 5 เท่ากับ 40 ซึ่ง 40 เนี่ย สามารถที่จะหาตัวเลขมาคูณ 10 แล้วได้ 40 เหมือนกัน 10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 เห็นไหม ฉะนั้น 40 เนี่ยจะเป็นตัวที่มีร่วมกันของทั้ง 8 และทั้ง 10 เพียงแต่ว่าเอาตัวคูณมาคูณคนละตัวกันนะครับ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของเราต้องการจะให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ เราก็จะต้องแปลงแล้วล่ะ โอเค งั้น7ส่วน8นะครับ ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราวัตถุประสงค์เราอยากต้องการให้ถึง 40 นะ ฉะนั้นเราต้องเอา7ส่วน8ไปคูณกับ เพราะอะไรครับถึงต้องคูณกับ5ส่วน5 เพราะเราอยากจะให้ส่วนข้างล่างเท่ากับ 40 เนาะ8 5 40 นะครับ 7 5 ก็จะได้ 35 เราจะได้ค่าของ7ส่วน8มาแล้วครับ7ส่วน8ก็มีค่าเท่ากับ นะครับ7ส่วน8มีค่าเท่ากับ35ส่วน40 เท่ากันนะ โอเค ฉะนั้นเรามาดูบ้างว่า ถ้า9ส่วน10ล่ะครับ9ส่วน10มีค่าเท่ากับอะไร9ส่วน10คูณกับอะไรนะครับ เพื่อจะให้เป็น 40 วัตถุประสงค์ก็คือทำให้เป็น 40 ก่อนเพื่อให้ส่วนเท่ากันนะครับ คูณกับ 4 ใช่ไหม 9 4 36 10คูณ4ได้40เท่ากันแล้วครับตอนนี้40เท่ากับ40แล้ว มันสามารถที่จะสรุปได้แล้วครับ ว่าตัวไหนมากหรือน้อยกว่ากันเนื่องจากอะไรครับ35ส่วน40กับ36ส่วน40อันไหน35อันไหน36รู้นะ35ส่วน40อยู่ตรงนี้นะครับ36ส่วน40อยู่ตรงนี้35ส่วน40กับ36นะครับ ข้าง นี้น้อยกว่า นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเข้าไป ฉะนั้นมันก็เลยสรุปได้ว่าเนื่องจากมันเป็นอย่างเงี้ยดังนั้น นะครับ ที่เขียนไหม7ส่วน8 7ส่วน8ก็เลยมีค่าน้อยกว่า9ส่วน10สรุปได้อย่างนั้นเพราะอะไรครับ7ส่วน8มันก็คือ35ส่วน40เห็นไหม9ส่วน10ก็คือ36ส่วน40ตัวเดียวกันนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยสรุปออกมาได้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องตอบคำถามไปเลยครับ ตอบ7ส่วน8น้อยกว่า9ส่วน10ครับ เสร็จแล้วข้อ5ไปข้อ6เลย ข้อ6นี่ตัวเลขทำได้หลายอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขา หาร5ได้ลงตัว นะครับ ฉะนั้นใช้วิธีการ ตัดลดทอนทำอะไรก็ได้ได้หลายอย่างจะลองทำให้ดู1อย่างนะครับนาทีนี้จะทำให้25กับ20นี่เป็น100นะครับจะทำให้25กับ20นะครับ เป็น100ฉะนั้นทำยังไงครับ วิธีทำ15ส่วน25เท่ากับ15ส่วน25ทำให้เป็น100เอาอะไรมาคูณครับ25คูณ4นะครับ เท่ากับ เนี่ย ได้100แล้วครับ15คูณ4ก็เท่ากับ60โอเคนะ ทำไมเราต้องทำให้เอาไปคูณ4วัตถุประสงค์ที่เอา25ไปคูณ4เพื่อให้มันเกิดค่า100ขึ้น นะฮะ4ก็ต้องคูณ4ข้างบนและข้างล่างใช้เลขตัวเดียวกันคูณนะครับ ต่อมา 12 ส่วน 20 12 ส่วน 20 ก็มีค่าเท่ากับ 12 ส่วน 20 วัตถุประสงค์ของเรายังคงเดิมนะครับทำให้ฐานตัวนี้กลายเป็น 100 นะครับ เมื่อมัน ต้องบอกว่าส่วนใช่ไหมส่วนเท่ากับ 100 เมื่อส่วนเท่ากับ 100 แล้ว เราจะได้เปรียบเทียบค่าข้างบนตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นอะไรคูณกับ 20 แล้วได้ 100 ครับ เอาไปคูณกับ 5 ฉะนั้นตรงนี้จะคูณด้วย 5 เท่ากับ 12 5 เป็น 60 20 คูณ 5 เป็น 100 เอาละเป็นยังไงครับ สิ่งที่เห็น 60 60 แสดงว่ามันเท่ากัน ถูกต้องครับ มันเท่ากันนะ เนื่องจาก 60 ส่วน 100 มีค่าเท่ากับ 60 ส่วน 100 ดังนั้น นะครับ ดังนั้นอะไรครับ 15 ส่วน 25 ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 ส่วน 20 ด้วย ทันไหมครับ 15 ส่วน 25 มันคือ 60 ส่วน 100 มันคือ 60 ส่วน 100 นะ 12 ส่วน 20 มันคือ 60 ส่วน 100 คือตัวเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อมันเท่ากัน ฉะนั้น 15 ส่วน 25 มันก็ต้องเท่ากับ 12 ส่วน 20 ด้วย เราสามารถไปตอบคำถามได้แล้วครับ ตอบ 15 ส่วน 25 เท่ากับ 12 ส่วน 20 เสร็จแล้วครับ ข้อ 6 นะฮะ มาที่ข้อที่ 7 ทำเหมือนเดิมเลยครับ ทำ ส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว ข้างบนมันจะเปลี่ยนตามแหละ ฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนตามเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะเอาค่าข้างบนมาเปรียบเทียบกันได้ ทีนี้ 9 กับ 6 เนี่ยครับ มันจะมีค่าตรงไหนที่เท่ากัน 6 คูณ 2 ได้ 12 มันเลย 9 นะครับ 9 หาร 3 เหลือ 3 ไม่ได้ 6 มันก็ต้องดูครับ 9 1 9 9 2 18 ในขณะที่ 6 เนี่ยฮะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 มันจะมีเลข 18 เนี่ย ที่ 6 สามารถจะแปลงเป็น 18 ได้ นะครับ ด้วยการเอา 6 6 1 6 6 2 12 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 ในขณะที่ 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 ด้วย นะครับ ฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็น 18 เนาะ จะทำให้เป็น 18 ตรงนี้นะครับ โอเค วิธีทำ นะครับ7ส่วน9เราจะทำให้เป็น18ใช่ไหมให้ฐานให้ส่วนข้างล่าง ชอบพูดติดอยู่ด้วยเลยครับว่าเป็นฐานเป็นส่วนนะครับข้างบนเป็นเศษข้างล่างเป็นส่วน นะครับ คูณเท่าไหร่ได้18นะครับคูณ2ฉะนั้นข้างบนคูณ2นะฮะ7คูณ2เท่ากับ14ครับ9คูณ2เท่ากับ18โอเค ทีนี้5ส่วน6บ้าง อยากจะให้6นะครับอยากจะให้6ตรงนี้กลายเป็น18บ้างนะครับ ฉะนั้น เอา5ส่วน6คูณอะไรครับเอา6ไปคูณอะไร6 3นะครับ6ต้องไปคูณ3 6 3เท่ากับ18 5 3เท่ากับ15เอาละเห็นละ14กับ15 18เท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบกันได้แล้วนะครับกับ14กับ15ฉะนั้น มันสรุปได้แล้วครับว่า เนื่องจาก14ส่วน18มันมีค่าน้อยกว่า15ส่วน18นะครับฉะนั้นดังนั้น อะไรครับ เขียนเป็นตัวสีแดงนะ7ส่วน9ก็จะมีค่าน้อยกว่า5ส่วน6นะครับตอบ7ส่วน9น้อยกว่า5ส่วน6ทันไหม คิดตามไปเรื่อยๆนะครับคิดตามไปเรื่อยๆมาข้อที่8แล้วครับ ข้อที่8เอาวิธีคิดแบบง่ายๆเลยไหม ข้อที่8วิธีคิดแบบง่ายๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตว่า18เนี่ย เป็นเศษเกินนะครับเพราะว่า18มากกว่า15ฉะนั้นอันนี้มันจะมีค่ามากกว่า1ในขณะที่11นะครับ ยังไม่ถึง12เลย นึกออกไหม การแรงเงายังไม่ครบเลย นะครับฉะนั้นเราเปรียบเทียบได้ง่ายๆเลยว่า วิธีทำก็คือเนื่องจาก18ส่วน15มากกว่า1นะครับ และ11ส่วน12น้อยกว่า1ครับ ฉะนั้นสรุปได้ไหม ข้างบนนะครับ มากกว่าข้างล่างแสดงว่ามันเป็นจำนวนคละได้นะครับ มันจะมีตัวเลขเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ข้างหน้าได้ และยังมีเศษอีกแสดงว่ามันมากกว่า 1 ครับ ในขณะอันนี้ตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง นะฮะ เศษน้อยกว่าส่วน แสดงว่ามันน้อยกว่า 1 เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ก็เลยสรุปได้อย่างง่ายๆเลยครับว่า 18 เพราะดังนั้นนะครับ ดังนั้น 18 ส่วน 15 มันก็จะมีค่ามากกว่า 11 ส่วน 12 นะครับ ตอบได้เลยครับ ตอบได้เลย 18 ส่วน 15 มากกว่า 11 ส่วน 12 เสร็จแล้วครับสำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะครับ จริงๆมันมีวิธีการคิดอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ทำเป็นหนึ่งอย่างนะครับ เราไปเจอวิธีการทำของเพื่อนอาจจะแตกต่างจากเราหรือคุณครูเฉลย แต่คำตอบสุดท้ายแล้วจะต้องมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยจะต้องสรุปออกมาตรงกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ